ตาดไปผ่าตัดอะไร นึกออกยัง
ผ่าตัด ผ่าตัดหัวใจ
หัวใจเนาะ
เออ
So yeah, so I think that's a one point nine.
Oregon's finest.
พามาเดินเล่น เขาเรียกว่าอะไรเมืองไทยเรียกกัญชาเลยเหรอ ที่นี่เขาแบบเขาไม่ได้ใช้คำว่า weed ปะ
ก็ cannabis
เออ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าสมุนไพรที่ทำให้คุณมีความสุข
ก็
แล้วก็ทำให้คุณหายปวดหลังและนอนง่ายขึ้นเว้ย
เออ
เราจะมาดูกันว่าแบบเขามีอะไรบ้าง มันไม่ได้มีแค่เป็นดอกไม้ มีเป็นลูกอม น้ำมันช็อกโกแลต ชากาแฟ น้ำส้ม อะไรอย่างงี้
Very almost like spicy.
A little bit of that peppery. Mm-hmm.
Pepper, yeah.
Yeah. Mm-hmm. So this is called Sunset Sherbet. This is happy, relaxing. For some, can be a little sleepy.
ดีไหม
Good, yeah.
Where
ใช่ไหมว่ากินเหมือนอะไร
กินเหมือนเคยกิน กินเหมือนเบียร์
<laughs> เป็นขนมลูกอมมิ้นท์ช็อกโกแลต
ลูกอมเหรอ คุกกี้ เป็นคุกกี้ เค้กบอล หกหกเหรียญเองอะหรือว่าจะกินน้ำส้ม
<laughs> น้ำส้มตอนเช้า
เออ
รกมากเลย ของเยอะ ต้องจัดกันใหม่ ที่ทอด
ขี้ทอด
เกี่ยววิวที่สวยงาม
ขี้ทอด
ออกมาเป็นขี้ไหม
จะกินไหม
แม่ครัวดุเลย หอมที่สุดนี่ท่าเท่มาก ท่าเท่มาก ขี้เมา
บรรยากาศมันได้
ขี้เมาที่สุด กินทุกวัน
อันนี้คือ Bridge of the God กำลังจะข้ามจากอ่าออริกอนไปวอชิงตันใช่ไหม
Bridge of the God.
ให้ดูพื้นนะ
ให้ดูอยู่ว่ามันน่ากลัวมาก วิวสวยสุดๆ
Wait up the God
วู้ฮู
Washington
้ <laughs>
อ่าทางแป้นมาเดิน พี ซี ที
ด้วยการเดิน
ไปถึง
เวลาเลย
แคนาดา ไปเดินแล้วเดิน
เดินเดินเหรอ
เดิน
เดินเหรอ
ให้ดูหน่อย นี่ drive through
ได้
mailbox เดี๋ยวเรามองไม่เห็น
เอานะ
อ่า
บ๊ายบาย
ติดสแตมป์ยัง
ปิดแล้ว
<laughs>
ปิดแล้วใช่ไหมวะ
เดินมากับไอติมยักษ์
จริงๆแล้วอ่ะ เรา drive through ได้นะเว้ย
รู้อยู่ แต่จะไปเครียดทำไม
อืม thank you
ทำคนเดียวไหม
อืม
Oh awesome.
Oh oh thank you.
<laughs>
<laughs> Wow, thank you.
คนข้างหน้าจ่ายให้
เราจะพาคัสตาร์ดไปเปลี่ยนเครื่องที่ทาโคมา จะได้แบบว่า
ใส่ซูบารุ
เออซูบารุ engine มันจะได้มีแรงมากขึ้น เราต้องจากกันเป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์ด้วยกัน ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ไม่รู้มีเสียงอะไรเยอะแยะเต็มหมดเลย
คัสตาร์บอกว่า ไม่ไหวแล้ว
ต้องหาหมอด่วน คือมันก็ยังวิ่งได้แหละ ไม่ใช่ว่าวิ่งไม่ได้ มันก็โอเคอยู่เออวิ่ง
วิ่งมาถึงขนาดนี้พันพันกว่ากิโลแล้ว
ใช่
พันห้าแล้ว
แต่ แต่เราเหมือนแบบว่าซื้อความสบายใจมากกว่า เปลี่ยนเครื่องให้มัน มันจะได้แบบว่าไปถึง阿拉สก้าอย่างสบายใจ ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ย ฮีทจะขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ มีแรงมากขึ้นเนอะ
อืม
มีเพื่อนด้วยนะก็คงมาเปลี่ยนเหมือนกัน พบแพทย์
Clogged up.
Oh, really?
Yeah, so we were blasting the heat, uh, the heater inside.
So, oh, so it's getting kind of hot.
<laughs> Yeah.
So yeah, so I think that's a one point nine liter. So that's the original engine.
Okay. Okay.
They have this in here because that one doesn't work, maybe?
I think, yeah, I think it was not working.
Okay.
And it was just, it was just, uh, it was just very frustrating.
You get your workout.
<laughs> Oh yeah, yeah.
<laughs> Yeah, it's like.
โชคดี <laughs>